AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ผมพาเพื่อนๆมา วันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แค่อยากจะบอกว่าในชนบทต่างจังหวัดนะครับ เวลาเข้าหน้าฝนนะครับ เสียงกบกับอึ่งอ่างจะร้องดังมากๆในทุกๆเช้า ผมไม่รู้ ผมลืมเสียงเหล่านี้ลืมอะไรแบบนี้ครับ ตั้งแต่ผมไปอยู่กรุงเทพ ตื่นเช้ามาผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้อง เสียงนกร้อง เสียงอึ่งอ่าง เสียงกบร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ พอผมไปอยู่กรุงเทพมา 19 ปี กลับมาอยู่ต่างจังหวัด ทำให้ความรู้สึกเก่าๆของผมกลับคืนมา นึกถึงวัยเด็ก นึกถึงอะไรต่างๆที่ เงียบสงบ ที่วิถีชีวิตที่ปกติ มันก็เลยทำให้รู้สึก คิดถึงอดีต คิดถึงตอนตัวเองยังเด็กๆอยู่อะครับ ที่ยังเล่นสนุก ยังจับอึ่งอ่าง ยังจับกบ มาขาย ยังอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกนึกถึงย้อนวันวาน แต่ตอนนี้ก็ หน้าฝนแล้วครับ การที่ฝนตกต่างจังหวัดจะเป็นผลดีต่อการ ทำนาของชาว ต่างจังหวัดมากๆ เพราะบางที่อะครับ กรมชลประทานน้ำมันไม่ไปถึง เหมืองมันไม่ไปถึงอะครับ มันก็เลยต้องพึ่งน้ำฟ้าน้ำฝน ซึ่งตอนเนี้ย ชาวนาบางกลุ่มอะครับ เขาก็จะเริ่มทำนาละ ไอ้ที่น้ำเข้าไม่ถึง เขาก็จะเริ่มรู้ว่าเดี๋ยวเนี้ยต้องรีบไถนาพรวนดิน ต้องรีบปลูกข้าวละ เพื่อต้อนรับฝนนะครับผม วันนี้ก็เลยเอา พาเพื่อนๆมาฟังเสียงกบเสียงอึ่งอ่างร้องเป็นหลักเลยครับ เป็นหน้าบ้านผมเอง ตื่นเช้ามา อันนี้บ้านผมแล้วก็หน้าร้านครับ ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงกบเสียงอึ่งอ่างร้อง มันก็ให้ความรู้สึกที่คุ้นเคยในอดีตดีนะครับ ในตอนที่ตัวเองเด็กๆ โอเคครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับพาเพื่อนๆมาชม เสียงกบเสียงอึ่งอ่างร้องเฉยๆถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับ แถวหมู่บ้านของผมครับมันจะไม่เชิงเป็นชนบทจ๋านะครับจะยังมีความเป็นในเมืองอยู่บ้างเพราะว่าไม่ไกลจากตัวเมือง อยู่ห่างจากตัวเมืองแค่5 โล 4-5 โลแค่นั้นนะครับ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบตอนนี้ก็หน้าฝนเข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วครับ จะมีฝนตกเกือบทุกวันในบางช่วงเวลา ก็จะครึ้มๆหน่อยปลูกผักสลัดช่วงนี้ก็คือต้องระวังเรื่องพวก โรครากเน่าโคนเน่าแล้วก็พวกโรคเชื้อราต่างๆครับผม โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนเลยครับ จบท้ายด้วยเสียงกบอึ่งอ่างร้อง